ซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงของจังหวัดน่านครับ เพราะว่าฮูกเนี้ยได้ถูกนำไปทำเป็นของที่ระลึกเป็น คือ ตั้งแต่สัปดาห์
อารามต่างๆนะครับ ในครานี้
มีเรื่องของสถานที่ต่างๆ มีทั้งวัดทั้งโบราณสถานต่างๆนะคะที่ได้รับความเสียหาย ก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มาด้วยกันเพื่อมาดูแล แล้วก็แน่นอนค่ะ เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีด้วย ที่จะมาให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะคะ วันก่อนหน้านี้ก็ทราบว่ามีรัฐมนตรีมาที่นี่แล้วนะคะ วันนี้ก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาที่นี่เอง แล้วก็ อยากจะให้กำลังใจทุกท่านนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพอน้ำลดลงไปแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ลำบากหน่อยในการที่ต้องทำความสะอาดฟื้นฟูแล้วก็ดูแลกันและกันนะคะ ก็รัฐบาลก็ไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนไปไหนนะคะ วันนี้ก็ลงมาดูแล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรอย่างไรเนี่ยก็พร้อมเต็มที่ที่จะสนับสนุนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้มาก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ แล้วก็มามอบของด้วยนะคะ แล้วก็ทราบว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับไปในที่พักของตัวเองแล้ว ก็เลยรีบเปลี่ยนแผนแล้วก็รีบมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่พูดอะไรยาวมาก ส่งกำลังใจส่งความจริงใจให้ว่ารัฐบาลเต็มที่นะคะในการที่จะช่วยฟื้นฟูแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ